เราเทไก่ไปมันถูกกับไก่ค่ะ หน่อไม้นี่ทำกับอย่างอื่นก็ไม่อร่อยต้องทำกับไก่นะคะ เสร็จแล้วก็ต้มไฟก็เดือด ถ้าไฟเดือดมากมันก็น้ำแกงจะขุ่น แต่ดิฉันเองนี่ขุ่นไม่ขุ่นไม่เป็นไรขอให้รสชาติดีนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ กระเทียมนะคะ เป็นหัวลงไปเลย แล้วก็อันนี้ก็ตบเหมือนกันนะคะ เป็นรากผักชี แล้วก็เราก็จะใส่ เอ่ออะไรนะคะเนี่ยพริกไทยนะคะพริกไทยลงไปหน่อยนึงที่จริงควรจะใช้พริกไทยขาวพริกไทยดำมันจะมากไปดิฉันไม่ชอบพริกไทยแยะนะคะบางคนชอบพริกไทยแยะ แล้วก็ต้มหน่อไม้ใส่ลงไป แล้วต้มจนกระทั่งไม่มีอะไรมากค่ะก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาแล้วก็สิ่งที่จะต้องใช้อีกก็คือเออปกติมันก็ต้องใส่ผงปรุงรสดิฉันไม่ได้ใส่ดิฉันใช้มิรินนิดนึงนะคะเพื่อเพิ่มความหวาน มิรินคือเหล้าของญี่ปุ่นนะคะ เหล้าญี่ปุ่นที่มันจะมีรสชาติหวาน แค่นี้พอมันเดือดก็ไม่ต้องคนมันนะคะพอมันเดือดก็เอาขึ้นได้เลยแค่นี้ค่ะก็จะเสร็จเดี๋ยวดิฉันจะ ตักขึ้นแล้วจะเห็นว่ามัน มีอะไรท้องไม่หรอก โอเคแค่นี้นะคะก็จะจบแล้วนะคะอันนี้ก็คือแกงจืดหน่อไม้ไก่นะคะ